ไปให้นั่งลุ้นล่างตัก
เ
นั่นคือเขากินบนเหลวโยนถิ่มโลด
อันนี้
อาหาร นั่นก็ละแม่ชงกาแฟไว้นั่น
ไปนั่ง
กินเด้อ
ครับ
มีจะรักเลย
เอาไป
โอ้ยบ่แม่นเอาผ้าชุบน้ำมา
กระดาษที่มีกระดาษกระดาษเสร็จเอง
เอาผ้าชุบน้ำ
เอ๊ะกาแฟที่ไหน
บ่แม่นกับ
ใส่บ่ได้เอาไปไว้ เอาไว้กันนะ
มันหนัก
บ่แม่นเอาไว้ล้างเอา
เอาไว้
เอาไว้จังไหนเอาไว้จังไหนเอา
เอาไว้ตัก
ต้องใส่อีหยังอะไรบอส
น้าหลุนสวัสดี
อะไรนะ
เอากระเป๋า
ครับ
สวัสดีลูกสวัสดีลูก
จังสิเอาว่างตักก็ได้นี่
ลงมาได้เป็นบ่
มันลงไม่ได้
มาลงมาไว้ตรงกลางนี่มาเอาไปเลย
มันต้องเอานี้ออก
เอาตรง
เอามาไว้จังเฮาก็ได้ตัวนี้เอามาไว้จังหนอง
อันใดจะเอาออกได้เอามานี่อันใดอันบ่ใหญ่แห้ง
ไม่ใช่อันเล็กๆมันใส่ได้อันนี้มัน
เออ
พวกเขานั่ง
ใส่ได้
เออมาที่หลังมา
สองคนเท่านั้น เอามาพี่
ตรงอันนี้
เออเอาออกเอาออก
มาหมองคนนั่งพี่
เอาไปไว้ข้างในหันเอาตีนเอาไว้ข้างตีนเอา
มานี่
เออไว้ข้าง
ไป
ข้างตีนก็ได้
ตีนนั่นเอาตีนเอาตีนเอาตีนพาดเอาตีนพาด
เอาไปเอาไปไว้ข้างในอ่ะ
นั่นแหละ
เอาตีนพาด
ยากยัง
เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกดีกว่า
โอเค
บอมันล็อกเขาล็อกมาแล้วมันเขาล็อกมาแล้วมันเขา
บ่ตอนนั้นมันหนักมันหนัก
โอเค
ล็อกมาแล้วบ่ต้อง
เอาตัวนี้มา
แล้ว
อ๋อนี่พี่น้อยจะได้ว่างตีนพี่น้อย
อันไหนล่ะมันมีอีกไหม
เออไว้
บ่
ไอเนี่ย
ภาพ
เบิดแล้ว
มันเนี่ย
ตีนแล้ว
บ่หนู
เอาไว้ตรง
สินั่ง
สิว่าง
กลาง
ข้างคุณบ่
ตักของกิน
นั่งนะ
หน่อยสินั่งทางคุณบ่เอาข่อยสิเอาตัวนี้ไปไว้ให้เจ้าภาพตีนเจ้า
เออนั่งทางคุณ แม่
ยากยังอะ
ยายน้อยกับฉันต้องนั่งสลับกันนะเพราะ
เอาลงก่อน
balance
แม่น
เออพี่น้อยนั่งตรงพี่นุ่ง
เออไปนั่งทางคุณเออก็ถูกต้องละ
นั่งนี่สลับกัน
อ่ะเอาปลาตะโกไปกิน
มันจะยากอะไรนี่ลงมาตรงนี้
อย่าเฝ้าเรื่องกิน
ครับ
นั่นเห็นบ่
อย่าเฝ้าเว้าเรื่องกิน
บ่ให้เด็กหน่อย บ่ให้พวกบ้านนี่กินอ่ะ
เห็นบ่เข้าไปถอดเกิบบัดนี้
อ่ะลูก
ครับขอบคุณครับ
กาแฟจะส่งเอาเอง
ได้แล้วพี่
กาแฟอยู่นี่มี
เอาเก็บอีก
ลีแม่ชงกาแฟไว้แก้วหนึ่งอยู่นั่นนะลูกนะ
บ่
ไม่เดี๋ยวไปกินที่ไอ้ตรงไหนก็ได้ตรงก็ได้
โอ้ยข้าวเหนียวก็มีเพียบฮอดกรุงเทพก็บ่อิ่มก็บ่อันหิว
มีเพียบ เออ นั่นได้แล้ว
บ่เอามันสิบูด
มันมีตอนนี้เขาให้มาทั้งกระปุกเลย
เอามาเนี่ยเอาหนึ่งปลาเนี่ยมันมีที่ว่างอยู่
แกงเห็ดก็มี
บ่มันอยู่ในห่อเขาเลยเอามาพี่เอามาพี่
อูปลาก็ไม่ผิดพงอยู่อูปลาคอน้อยปลาดุกน้อยปลาคอน้อย
โอ้วันที่ไป
เออดีมีแต่ของแซ่บๆมา
เดี๋ยวจะไปจอดศาลากินแล้วนะ
ต้มปลาน้อยก็เอาให้
โอ้ยบักลิ้นฟ้าก็มีตัวนี่โอ้ของพี่
นี่
ใส่ละไปขอสมบัติหน่อยพี่น้อยได้หรอบ่
มีบักเรียนฟ้าใสใสห่อเขาหน่อย
ได้แล้ว
อยู่นี่แหละอย่าเฝ้ามาใหญ่
โอ้นั่งได้แล้วนี่นั่งได้แล้วนี่หนูจะนั่งนี่ห่อเขาไว้ที่หันนี้แล้ว
เอา
พี่น้องพี่น้อง
เอาเฮ้ย
นั่งเอานี่ไปไว้คุณได้บ่นี่
นี่ กฐิน
ค่ะค่ะค่ะ
เดี๋ยว
กระถินไผ
ไอ้ตัวนี้เดี๋ยวกฐิน
ไปว่างไว้โต๊ะ
ราชสิริลูกราชสิริ
เออไปแจกกันในซิปซองไปว่างไว้โต๊ะบ่ต้องเอาไป
ยังไปแวะกันถล่ม
เอาบ่อันเนี้ย
กรุงเทพน้ำดอก
คุยกันนังพรแล้วเมื่อวานนี้เอาให้พี่น้อง
เดี๋ยวฟังนะ
บ่ได้ทุกคน
เอานี่เจ้าเอาไว้บ้าน
เขาได้กันทุกคนคนละ10 อัน
เอาไปไว้กันถล่ม
ไปว่างไว้โต๊ะนั่นว่างไว้โต๊ะ
บ่มีกันทรลมแบ่งไว้ละ
แล้วแต่
เอานี่นะเดี๋ยวแม่กลับมาให้เขาไปแจกหรือเราจะไป
ครับ ครับ
แจกทั่วนุบาลเลยนะ
แจกก่อน เจ้าภาพนี่นะฟังเจ้าภาพนี่เป็นน้อง
ฟังฟังเศร้าเศร้าหยุดไปขับรถออกรถ
บ่ต้องเว้าเสียเวลา
มาบ่ต้องอธิบาย
บ่ต้องเสียเวลาเขาหู
เดี๋ยวพี่น้อยแล้วจัดการแล้ว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งปิดครับ
ถูกว่าเป็นญาติก็หยุด
เดี๋ยวรีบปิดให้
เขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกับเราญาติเรา
ครับ
มาเข้ามาอู้ปลาคอน้อย
แม่
แม่เขาเป็นน้องคุณยายถ่ายนะแม่เขาเป็นน้องคุณยายถ่ายเจอ
มันหยังล่ะ โอ้ยกระเป๋าตังค์อยู่ใส่บุนี่บาทนี่
เยี่ยม
เอาของตังแม่จะมาทำไม
เอาเช็ด
เอากับพี่ติงเด้อ
แน่
ต้องมีค่าเฝ้าบ้านอีกมื้อแรงเกี่ยวกับสิถ่ายรูปบ่ได้ว่าผู้สาวก็ใส่จักพันสองพันบ่ลูก
โอ้
เอาให้น้องลูกจักนิดจักหน่อยที่
ไม่ได้ร้านไปไหน
วันเกิดฮาตาลีนะให้500
ละเนาะ
บาทจำได้
ขอบคุณครับ
ให้ไปแล้วเดี๋ยวฉันมาเว่า
บ่
คอยก็ฮักหลานคอยก็ให้อยู่เด้
อัน เอา ข่อยก็ฮักลูกข่อยคือกันนั่นแหละ
ร้อยเดียวครับขอบคุณครับ
เอามาเอาไหนมา
ไป
กล้วยก็มีออกแน่อันบ่งามเอาออกนั่ง
เอา ปลาสองโกมากินในคำหนึ่ง
อันนี้ไปนั่งไป
กล้วยอันบ่งามมีออก
อุ้ยอีหยังนี่ข่อยเอามาแล้วบ่แม่นบ่โอ้ยเฮ็ด
อ้าวแม่
มันสิบูดเอามาให้ยัง
เอาดอกลูก
เป็นหยังบ่เป็นหยังจักหน่อยก็กินหน่อยบ่บูดบ่บูด
เจียวเจียวของบ่ได้บ่
อยู่ในรถ
เออใจมัน
ไม่
มา มา
พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับ100 บาท
ไม่ยืมบอกน้อง
งาน
ว่าต้องโป๊ก็เป็น
ซ้อมใหญ่วันนี้
อ่ะเปิดหน่อย
มือหลังไม่ไหวดูน้ำขวดตรงนี้
แล้ววันนี้ทำอะไร
เอากล้องมาเอาหนักเอาจากไฟ ล่างไล่ออกลูกนี่เขาอ้อมรถกันไล่ออกพักเขาไปเอาพักออก
ไม่ได้ดูหรอก
ล่างล่าง เอาแรงพักออกเลย นี่พวกหลังบ้านทุกกัน ทองคำไอ้มันกินสิไอ้ตัวเล็กมันจะกินไหม
ครับครับเดี๋ยวลิจัดการเองนะหลุน
พอจะลองให้มันขึ้นไปกัน
ที่ไหนล่ะไปขึ้นรถเหรอ
ขึ้นมา ไปถึงรถอะทองคำแล้วมันเหยียบหมาตายเด้อจะเบิ่งหมาไปเด้อ
เออลีดูหมาน้อย
รถที่เหยียบตาย
ลีมาเอานี่ไว้ข่อยสิพาออกไปกรุงเทพ
ก็จะว่าสิหอบไปมันหนักเฮ็ดยัง
ก็ไปหอบยังไงยังว่าให้ค่าตัวเลขซื้อไว้อย่างที่
มาหาไปหน่อยเรา จะไปว่างไว้
บอกเดี๋ยวเด็กคนนั้นไปไหนอ่ะ
เขารู้
เอาเนี่ยเอาให้เนี่ย
อยู่ชั้นโต๊ะเด้อแฟนอยู่ชั้นโต๊ะกินข้าว
เอ๊ะบันไดบันไดบันไดอะไร
แฟนอยู่ชั้นโต๊ะกินข้าว
ว้า
สิได้ไปบ่น้อผู้เฒ่าสีเหล่า
ระวังหมาเด้อลูกดูหมาหน่อยเด้อมันจะวิ่งเข้าใต้ท้องรถนี่นะวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
อันเอาไว้เอาไอ้ก้อนแก้วก้อนคำไว้นี่ ก้อนแก้วก้อนคำไว้
ปอมปอม
เดี๋ยวไปเหยียบก่อนแก้วก่อนข้ามเด้อ
ปอมปอมปอม ปอมปอม คำคำ ปอม ปอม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  ปอมมา ฮะ
ลูกหมาลูกหมาจับลูกหมาเดี๋ยวรถเหยียบ
มันหมาไปแปลงลูก เดี๋ยวรถเหยียบมัน
เอออุ้มไว้อุ้มไว้
เดี๋ยวแปลงเดี๋ยวคอยซื้อของกรุงเทพมาฝากเด้อ
ค่ะ
งามๆเด้อแต่ว่าคอยกลับมาบ้านจะต้องละเอียดลงเด้อขยะเยอะเลยยายนี่ได้ข้างหลังนั่นพุดหลุมฝังเลย
เขาอยู่ได้แม่
เยอะแยะกระจายเนี่ยกลับมาอีกเรื่อง อันเรื่องมันหน้าบ้านหลังบ้านมองล่างไว้ข้างหลัง
สิเลยไปบ่น้อสิเลยไปบ่น้อ
นั่นแปลง
นั่นนั่นนะ
มองเล่นไพ่แล้วมันเยี่ยมห้องมองเล่นไพ่มันเยี่ยมห้องเด้อขยะไปเยอะจัดใจมันเบิด
<laughs> บ๊ายบายครับ
เอาปลาตั้งโกให้แม่หนึ่งคู่นะลูกคู่หนึ่งเอาสองคู่กันเลยจะพึ่งได้จะพึ่งได้
สวัสดีครับ เสร็จเลยไปบ่น้อมื้อนี้
<laughs> ไปตอนนี้หาพี่หน่อย กาแฟดูเอา
ไปแล้ว นะครับใช้ชีวิต4วันนะครับกับเงิน100กับ โตโยต้าวีออสนะครับ เติมน้ำมันก็หมดแล้วคุณแม่ครับครับ